ขั้นตอนติดตั้งแผ่นตกแต่งผนัง หนึ่ง วัดขนาดพื้นที่ จัดวาง pattern ตามต้องการ ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน สอง ใช้ซิลิโคน เอส เก้าสิบ เพื่อติดตั้งแผ่นเข้ากับผนัง ทาด้านหลังตามแนวแผ่น อย่าลืมทาด้านข้าง ด้านบน ตามแนวรอยต่อระหว่างแผ่น ซิลิโคน เอส เก้าสิบ มีคุณสมบัติพิเศษ ยึดเกาะแน่น ยึดติดได้ใน หนึ่ง นาที เซตตัวประมาณ ห้า นาที ซิลิโคน หนึ่ง หลอดทาได้ประมาณ สิบ แผ่น หรือประมาณ สิบ ตารางเมตร การตัดแผ่นตกแต่งสามารถทำได้ง่ายๆ เพียงใช้คัตเตอร์กรีด หรือหากมีเลื่อยก็สามารถใช้ได้ แต่การใช้เลื่อยจะทำให้มีฝุ่นที่หน้างานเยอะขึ้น เมื่อติดเสร็จจะเป็นขั้นตอนการเก็บงานสี โดยใช้ซิลิโคน เอส เก้าสิบ ทาตามแนวรอยต่อ ทิ้งไว้ให้ซิลิโคนแห้ง จากนั้นทาสีได้เลย แผ่นตกแต่งผนังของเราสามารถเลือกสีได้ตามต้องการนะครับ ขั้นตอนไม่เยอะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ